สวัสดีครับผม เข้าเองนะครับ มื้อนี้สิไปหาตัวไม้ครับผม สิหมานบ่หมานก็บ่รู้ครับ ไปตกปลาไปพ้อตัวไม้มาครับ เอาบักหนองบัวไปครับผมมื้อนี้ เอาหนองบัวไปครับผม จักสิหมานบ่หมานครับ เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันตอนฮอดป่าครับผม ไปต่อไปนำข้างทางข้างหยังนะครับ ย่างก็ทันได้ค่อยดี มื้อนี้ออกแต่เช้าแหน่ครับผม เจ้าหนองบัวครับผม วันนี้ นกก็ถือว่านิ่งบ่ได้แล้วครับ เฮ้ย แตกบดงามเลย แตกคักโพดเนาะ ไปหาจับไปเลยบ่ครับมื้อนี้ เอา ค่อยๆมาเบิ่งกันครับผม บัดพะเนียดเฮ็ดหยังก่อนครับ ครับผม บรรยากาศไม้ครับ เป็นป่า เข้ามาต่อในป่าเลยครับมื้อนี้ มันมีนกเสียงดีอยู่เด้ครับ ในป่าเลยครับ เฮ็ดดีครับผม นี่นะครับผมใส่ ซุมนั้นมีต้นมดแดงครับ นี่จับง่าแห้งก็สิโดดรถแหละครับ คิดว่า ไปกันครับผม มารอลุ้นกันครับ เพียงแต่ไปรอฟังเสียงครับ ฝนก็ตกครับ ฝนรินเพิ่งหยุด ก็เลยเอามาลองครับ แล้วบรรยากาศไม้ บ่รู้ว่ามีคนเคยมาต่อบ่ แต่เป็นไม้ป่าครับ เอ้า คือบ่ขันล่ะ มันตื่นป่าติ ครับ ก็ติดอยู่ครับ คิดว่า นำนะครับ หันหลังให้บ่โดนนะครับ หนองบัว เก่าแล้วครับ บุหรี่อยู่ไส ฝนก็ตกครับผม ครับ ฟังเสียงคู่ครับ คนนะครับ ไปอยู่รถนะครับ เรียกแล้ว แสดงว่านกอยู่ใกล้ เงินหานะครับ รอตอนนกเขาจริงๆเลย ขาก็ย่างได้แน่แหละครับ ใช่กันลายนะครับ ย่างได้แน่ <laughs> หาต่อนกเลยครับ อยากมาเนาะใจรัก พักไปหลายมือครับ ในเรื่องเขาไปตัวแบบ จริงๆลองมันครับมันจะเป็นเตี้ยฟุก นกปลา ปลาเหี่ยวครับเป็นเหี่ยว เหี่ยวเป็นฟูครับผม ไม่แต่เหี่ยวครับ เดี๋ยวเขาเบิ่งกันนะครับเนาะ เป็นยังไง เป็นตะมานบ่ เป็นตะคือบ่ คือบ่มีดงัดกับรถหาขอรอครับผม ประมาณแต่เสา เรามาเบิ่งครับผม มาแล้วครับผม แต่ว่าบ่สู้นก มาขันโยนเซ้ยครับตีตะไลมาขันโยนเซ้ยบ่สนใจนกตัวเลย นกตัวกำลังดึงครับผม น้องบัวกำลังดึงครับปล่อยค่าลม แน่นะครับผม ปล่อยค่าลมแน่ละ ไม่ขัดไม่นุนครับผม เดี๋ยวนี้ต้องใส่ขึ้นแล้วครับมันคนสุดละ มีค่าลมให้ฟังครับผม เรานกดี ปลาทิพย์ครับผม นกปลาตัวเดียวมาขันวน ใช้ตัวน้อยครับผมไม่ได้ใช้ตัวใหญ่ก็เลยเขายากเนี่ยครับ ยามนี้นกก็บินสูงนะครับ บ่อยากสู้นกปานใดครับ ตอนเขารวมมันติดรถแล้วครับ ต้นไม้ ต้นผมใส่ ว่าสิใส่เลยนะครับจับอยู่ใกล้นกป่าว่าสิใส่ไว้นี่ละใกล้ๆละสิบ่ลงอีกคือเอา เบิ่งทรงมันมาบินมาแล้วมันบ่เรียกเลยครับขันโยนอย่างเดียวเลย ตีตะไลแล้วครับ เห็นบ่นั่น เอามันสิลงอีหลีบ่ ขึ้นจากต้น ตีตะไลว่าต้นเก่า มันก็บ่แน่ครับ มันเห็นคน เรียกแล้วครับเริ่มเที่ยงแล้ว นี่ครับ นี่มันขันโยนโอ้ย เป็นนกริ้วหอยครับผม มันริ้วต้น น้องบัวกำลังดึงครับ ไม่ค่อยมันนะครับช่วง ออกแต้มอยู่ น้ำข้างทางครับผม ไม่ได้เข้าไปตัวแบบนี้จักเที่ยครับ เที่ยนี้ก็เรื่องร่องเข้าไปว่าฝนตกแล้วยามมื้อเช้า ว่ามันนกป่าที่เห่า เราก็เงียบครับ เราก็มาลุ้นกันครับผม เจอหมัน น้องบัวก็ดึงอย่างคักครับ ไม่มีคนมาตัวอยู่กับว่าจัก ดึงอย่างคักครับทั้งคัดทั้งหมุน น้องบัว เราเข้ามาลุ้นครับผมเราเข้ามาเบิ่งกันครับ เทียบฟุกครับมันเริ่มเที่ยงแล้ว นกตัวเมื่อยแล้วครับ มาจุ่มกัน 3-4 ตัว มันมีตัวใดเขาจักตัวเลยครับ นกต่อดึงจนเมื่อยปากแล้ว โอ้ เหนียวโพด นกยามนี้มันต่อยากครับ ก็รู้อยู่ครับว่ามันต่อยาก แต่ว่าแต่ได้ออก ว่าแต่ได้ออกก็มีแฮง <laughs> ได้บ่ได้ก็เรื่องธรรมดาครับ เรื่องปกติ แต่ก็อยากได้อยู่แล้ววะ มันว่าบ่อยากได้ก็อยากได้อยู่ครับ แต่มันเหนียวเด้ จั่งใดเนาะ มันบ่สู้นกต่อ บินมาจุ่มกัน สองตัว สามตัว แต่บ่บินไปหานกต่อจักตัวครับ เมื่อยแล้วนกต่อก็ได้ เรียกก็จนว่าแล้วครับ คารมปล่อยออกมาจนเบิดแฮง ครึ้มมาแล้วครับ ฝนตกก็สิได้เอาไว้นี่ก่อนนะครับ ฝนตกแฮงนะ แต่ตอนนี้ตกแล้วครับ ก็มีนกเถียงอยู่ แต่บ่ยอมเข้า ไปละ ไปก็สิบินไกลแล้วครับคุณผู้ชม เข้าไปเหยียบใกล้ๆ แล้วนกต่อคู่อยู่แล้ว มาแล้วครับ มาเบิ่งอีกจักหน่อยครับผม มันบ่คือก็จะได้ย้าย ฝนตกครับผม ครึ้มมาหมดแล้วบาดนี้ แต่ก็มีนกเถียงอยู่นะ นกขุนตัวหนึ่งเนี่ย เสียงไว้ เสียงน้อยครับ น้อยไป น้อยละไป ก็บ่ถึงกับน้อยจัดนะ เรียบเลย ถ้าเสียงน้อยก็โอเคครับ เสียงน้อยมาเสียงกลาง เอา ถ้าเบิ่งจักหน่อยครับผม ฝนมาแล้ว ลุ้นว่าสิตกบ่ สิเข้าบ่ ทั้งลุ้นฝน ทั้งลุ้นนก ครับ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งครับผม สภาพอากาศครับ ฝนตก ทั้งฝนทั้งลมครับ แต่ก็เล่นคือเก่าครับผม นกต่อ มีนกเถียงอยู่ครับนี่ แต่บ่ยอมเข้าเลย ฝนตกฝนลงก็เดิงอย่างเดียวครับ เข้าได้ก็บ่เข้า โอ้ย เหนียวคักนก ว่ามันมาหลีต่อในป่า ว่ามันสิขันขึ้น ว่ามันสิทันโดนเด้อ มาไวอยู่ครับ แต่หากบ่เข้า มาใกล้ๆ ได้เสียงน้อยก็เฮ็ดดีครับผม เสียงอะไร อ๊อกอ๊อกอ้อ อ๊อกอ้อดิ บ่ต้องบัว ฝนตกฝนลงบ่เกี่ยวครับผม พาออกดูหลายเรื่องแล้ว คือบ่เข้าแหน่ เข้าไปตีนกนะ เหนียวเนิบครับผมนก ไปต่อก็มาวนตลอด เป็นตาติด แต่กินยากครับ กินยากอีหลี ดึงแล้วดึงว่า ฝนก็ตก เหนียวปานนี้เบิ่งทรงก็คือสิแห้วแล้วครับผม แต่ก็สิเอาไว้นี่ก่อนครับ แต่คันสิปล่อยไว้ก็ย้าน เพราะมันป่าครับผม มีแต่ป่า เบิ่งอีกจัก 20 นาทีครับ จักครึ่งชั่วโมง คันบ่คือก็เอาลงครับผม นกมันมาเถียงมาหยังอยู่ ฝนก็ตก แต่บ่ยอมเข้าเลยนกก็ได้ เหนียวโพด ฝนตกเด้อครับ ตอนนี้ใต้ฮ่มไม้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันครับผม เด่นดึงเสยครับ ฝนตกแฮง <laughs> บ่ได้สนนะครับ นกต่อบักหนองบัว เล่นอย่างเดียวครับ สิมาตัดเคียสายตันนะครับผม นี่ เอาไปไว้เฮ็ดคอนนก เราค่อยมาเบิ่งกันครับผม หาเที่ยวฟุกครับ ครับผม ตอนนี้ฝนตกแฮงขนาดครับ ได้ยินเสียงคู่ยกหนึ่งแล้ว สงสัยนกบินไกลครับผม ตกแฮงครับ ตกแฮง เปียกแล้ว เดี๋ยวบ่ทันได้ติดอยู่ครับ เปียกอยู่ โอ้ ตาย ตาย ตกเช้าผมก็บ่มี บินเขาแล้ว แสดงว่านกเข้าไปแล้วบินออกครับคุณผู้ชม เพราะคู่ขึ้นยกหนึ่ง เพราะคู่นี่จำได้แล้วครับผม เอ้า ตอนมีอ่างครับผม บักหนองบัว มีอ่างต้นสามสี่คำ แต่ก็บ่แน่นะครับ คันแม่นนั่น ได้เข้าหารอบหนึ่งแล้ว เข้ามาเบิ่งครับผม ฝนตกแฮงครับผม ครับผม เอาลงเรียบร้อยแล้วครับ บ่ไหวแล้วครับ ฝนตกแฮง บ่ได้ก็บ่เอาแล้วครับผม <laughs> เหี่ยวตามเคยครับ เพนียดใหม่ครับผม เฮ็ดใหม่ทันได้ได้เชลยจักโตเลยครับ บ่ไหวครับ ฝนตกแฮงครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ เบิ่งรอบบ่ายครับ มาเทียบฝนเซาตกก็สิได้ออก สิออกอยู่ครับ รอบบ่ายครับ เอาครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผม ไปออกมื้อนี้ก็มันๆ นะครับเด้อ ได้เชลยหลายก็มาฝากแน่ ครับ สวัสดีครับ